มาพี่น้อง ผ่าหก ผ่าหกทำยังไง พี่น้องให้เอาไอ้ ซ็อกเก็ตนี่ วางซ็อกเก็ตอย่างนี้นะ แล้วก็ฉีด เฉียนโคน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เนี่ย ให้มันตรงตรงกันด้วยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ไอตัวซ็อกเก็ตเราถอดออกมานี่นะ นี่ ปึ๊บ ถอดออกปึ๊บอันแรกให้เขียนโคนที่1เลย อุ้ยบ่ถึกปึ๊บนี่ นี่ ไอซ็อกเก็ตตัวนี้อันนี้โคนที่1 2 3 4 5ไล่ไป จนถึง36ผ่าหกนี้เราจะแบ่งโคนเราออกเป็น6ชุดเนาะ6ชุด6ชุดยังไง แล้วก็ นับ1มา6แล้วก็ขีดไว้ อันนี้คือชุดหนึ่ง แล้วก็7มา12ชุดหนึ่ง12 18 24 30 36เนี่ย มันจะมา ตัดตรงไหนนะมันจะตัดอย่างนี้อันแรกนี่เขาตัดไว้ให้แล้ว1 2 3 4 5 6นี่ ด้านซ้าย3ช่องนี่เป็นไฟขวา3ช่องนี่เป็นกาวแล้วก็จุ่มมันใส่กัน แล้วเราก็มาตัดตัวนี้7 8 9 10 11 12ตัดตรงไหนใช่ไหมตัดนี่ อันแรกเลยเรามาตัด9กับ12ตัด9กับ12 9กับ12มันจะสัมพันธ์กันประมาณนี้ เห็นมือปะ ทำมืออย่างนี้ด้วยเด้อนี่ แล้วก็ไล่กับ8แล้วก็7 9สัมพันธ์กับ12ตัดออกจากกันแล้วก็ดึงขึ้น11สัมพันธ์กับ8ตัดแล้วก็ดึงขึ้นแล้วก็10สัมพันธ์กับ7ตัดแล้วก็ดึงขึ้น แล้วก็เราก็จุ่มมันใส่กัน10 11 12นี่เป็น9แล้วก็9 8 7นี่เป็นไฟ ทำแบบนี้ทำช่องที่1ได้ ช่องต่อไปก็เหมือนกัน6 6 6มันจะเป็นอย่างนี้ไงซ้ายมือเป็นไฟขวามือเป็นกาวช่องแรกก็เหมือนกัน1 3 4 5 6ซ้ายมือเป็นไฟก็ขวาเป็นกาวคือมันจะเป็นชุดของใครของมัน แค่นั้น นะแบ่งก่อนนะ แบ่ง6 6 6 6ก็คือ ไล่ไปจนถึง36ก็เป็น12 20 12 18 24 30 36แล้วก็ฉีดออกฉีดออก แล้วก็ทำเหมือนช่องแรกนี่เขาทำไว้ให้แล้วเนาะ มาทำช่องที่2เลยเนี่ย9สัมพันธ์กับ12ตัด เหมือนกันทำมือเป็น4 4ไง วิธีเชื่อมก็เชื่อมแล้วก็ อะไรอันแรกใส่อันแรก แรกใส่วะแรกนี้ แรกใส่อันแรกอันกลางใส่อันกลาง อันสุดท้ายอันสุดท้ายกาวก็เอาไล่ทั้ง5มันจะเชื่อม5ทีกาวก็ไล่ใส่กันทั้งหมด พอดีไอ้ที่เชื่อมเสร็จเสียประกอบนะมันเลยไม่เห็น <laughs> อันนี้ทำนานกว่าเพื่อนแต่ว่าได้กระแสเยอะกว่าเพื่อนเนี่ยผ่า6นะ ได้เยอะแล้วก็เบาเป็นน้องเบาไม่ใช่มันไม่เหนืดมันเหนืดอยู่แต่มันเบาคือมันออกตัวไปก่อนมันยังไม่ต่ำโวลต์นะแต่ถ้าเราผ่า4ผ่า3ปุ๊บมันหมุนปุ๊บมันต่ำโวลต์ทันที แต่ตัวนี้ได้กระแสเยอะกว่าเพื่อนเด้ ทำใบพัดดีๆใบพัด แล้วคือเรา ปล่อยให้มันฟรีไปเท่าไหร่มันก็จะไปดันถึง ตรงที่มันฝืดอ่ะมันถึงจะทื่อ อันนี้ถ้าเราใช้ระบบ12มันก็จะหมุนไปถึง14 15แล้วมันถึงจะทื่อเขาก็เลยว่ามันไม่หนืด คือจริงๆคือกว่ามันจะไปต่ำโวลต์ มันก็เลยหมุนได้เร็ว เร็วมันถึงจะต่ำมันก็เลยมีพละกำลังมาก โวลต์ต่ำกว่าเพื่อนแล้วก็กระแสได้เยอะกว่าเพื่อนนะผ่า6จะพอเข้าใจเนาะเหมือนกันนี่จำไว้ฉีดแบ่ง6 6 6 6 6ครบ แล้วก็ทำเหมือนช่องที่เราต้องบอกเนี่ย9 12 8 11แล้วก็7ก็เลยแล้วเหมือนกันทำไว้ YouTube มัน ถ้ารายละเอียด เอายาวๆไปดูในช่อง YouTube เดี๋ยว Facebook เราตัวจะทำให้สั้นๆนะ ไม่ได้เชื่อมโชว์เด้แค่นี้นะ ไปดูในปลาหามาหาผมก็ได้ของปลาแกนะ เขียนกระดาษจะเข้าใจมากกว่าเราตัวก็ได้ เราตัวก็เอามาจากท่านแหละ ทำ5 6ตัวแล้วไม่ได้ลงนะยังไม่ทำเพิ่งมาทำเนี่ย ทำลงช่องตัวเองมั่ง เผื่อคนเขา มาที่เดียวจบนะ <laughs> เอาแค่นี้นะครับขอบคุณที่รับชมครับผมขอบคุณครับ